สวัสดีจ้าวันนี้ยายจอยขึ้นภูหาเห็ดคือเก่า พบกันทุกมื้อ <laughs> เสาร์วันที่สิบพี่น้อง เขาเขาพรรษากับยายจอยกับเขาพรรษาอยู่ดอกเขาพรรษาอยู่ทึ่งวัด <laughs> ขึ้นภูขึ้นภู ขึ้นมากกับพ่ออะไรเห็ดละโงกมื้อนี้ เห็ดละโงกขาวพี่น้องหมานหมาน มื้อนี้ ขึ้นปุ๊บ พอปั๊บ <laughs> เห็ดละโงกขาวพี่น้องไข่ก็มีจูมก็มี ออกเห็ดนาแลนาดำก็มี <laughs> นี่เห็ดละโงกไหม กำลังจุ่มๆเป็นไข่ เห็ดละโงกหมานหมานหมานพี่น้องหมาน เห็ดละโงกขาววันนี้ ไปพี่น้องลุ้นกันต่อมื้อนี้ได้บ่ได้ก็เดินป่า <laughs> ไปไป ลุ้นนำกัน พอแล้วพอแล้วพอแต่เฮ็ดบาน <laughs> พ่อจุ๋มแล้วก็พ่อบาน ว่าละว่าเฮ็ดบ่ออกว่าซ่านพี่พี่น้องเอ้ยบานเป็นหมู่บักใหญ่เลยบานคักบานแน่เฮ็ดละโงกเหลืองบานเป็นสิบดอกพี่น้อง โอ้ยเนี่ย ยายจ้อยสิบ่กิ่งลงไปฮอดพุ่นบ่มื้อนี้ <laughs> มาทุกมื้อก็มาเห็นแต่เฮ็ดบาน พี่น้องเอ้ย เอาไปปิ้งป่นเอาไปปิ้งป่นพี่น้อง เฮ็ดละโงกเหลืองบานก็งาม ยายจ้อยก็มาทุกมื้อก็บ่ได้ย่างเข้ามาพี่น้องเอ้ยของเหนียวเนี่ย หักขาเพิ่นไว้นำพี่น้อง ก็เป็นเสื้อเป็นแนวไว้ เบิ่งเนี่ย เมื่อวานก็บ่พอ พอกันยามเฒ่า หมู่เดียว หมู่ได้หมู่เดียวกับบานซ้ำพี่น้องเอ้ย พ่ออีกบัดนี้ก็พ่อจุ่มๆเด้อ เอ้ย ยายจ้อยสิปีนขึ้นนะบัดนี้ <laughs> ไปไปลุ้นกันต่อสิพ้อเห็ดจุ่มบ่มื้อนี้ <laughs> พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้ว พ้อของเฒ่าก็ของหนุ่ม <laughs> พ้อของเฒ่าก็ของหนุ่มพี่น้องเอ้ยพี่นะ พ้อบาน <laughs> นี่ มัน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  นี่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 ของหนุ่มกับพ่ออยู่ <laughs> โอ้ย กำลังเป็นผู้บ่าวซ้ำน้อย <laughs> แตง <laughs> มัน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  ไปไปพี่น้องนำมาพ้อกันต่อ <laughs> มาพี่มาพี่มาพี่เคยพ่อแล้วเคยพ่อลิปสติกลิปสติกอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มาพี่ ลิปสติกลิปสติกเนี่ยเคยพ่อเห็นแล้ว <laughs> งามแห้งงามแห้งพี่น้องเอ้ยดอกบานก็มี อุ้ยเนี่ยตัวนี้จนโคนไหม ปาตี <laughs> แดงจึงครึ่ง นี่พี่น้องเอ้ย มาว่านก็มาก็ยังบ่พออยู่ เฮ้ย จะเมียน โอ้ยแดงจึงครึ่งเลย โอ้ยมัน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  นี่ตัวนี้กำลังเป็นไข่ไหม ปาดออกไว้หลายๆมันจะได้เป็นเสื้อพี่น้อง งามบ่งามบ่เป็นแต่แกงแซ่บเนาะพี่น้อง <laughs> นั่นเห็นบ่ยายจอยหมานบ่มื้อนี้ <laughs> เดินเดินเดินต่อเดินต่อพี่น้อง ดุนไปน้ำกันเด้อ <laughs> พ่อยังคักเลยพี่น้องพ่อยังคักเลยเห็นละโงกขาวเป็นหมู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งน้ำยายจอยว้าย อุ้ย ตานสั้นบ่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกเลย หัน แต่ดอกงามๆ ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ดอกจูม พ้อดอกจูมวันนี้พ้อดอกจูมพี่น้อง เสียงรถคนก็กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย หกดอก นั้น <laughs> ฮะพี่น้องเอาไปแกง <laughs> เอาไปแกงเด้อเห็ดละโงกขาว ไป ไปต่อไปต่อ พอแล้วพอแล้วพี่น้อง โอ้ยมันออกน้ำกันมึงติล่ะ เห็ดละโงกเห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้องดอกก็บ่ค่อยงามปานใดโอ้ยดินดึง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  โอ้ยเจ้าของเพิ่นก็กินน้ำมึงเนี่ย เนี่ย เฮ้ย กำลังจุ่มจุ่ม อันนี้เห็ดเผิงหยังบ่นี่พี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิงเขาใหญ่ ปาดออกดอกเดียวโกงๆเลยนี่นะ นี่เห็ดเผิงเขาใหญ่พี่น้องขาบักใหญ่เลยเนี่ยนี่ เฮ้ย เห็ดน่ะแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย รุ่นรุ่นรุ่น น้องพ่อไข่ ว่ามันไข่ไก่ดิไข่เห็ดละโงกขาวพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่สี่ไข่เลยพี่น้องเอ้ย พ่อไข่มันมันพ่อไข่มัน โอ้ยผู้ใดขึ้นมือนี้สิได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกกำลังเป็นไข่ไหม กำลังเป็นไข่ก็มี พี่เจ้าได้สี่ไข่ น่ะ มัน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  กำลังน้อยๆก็มี นี่เดินต่อเดินต่อพี่น้องเดินต่อ จ้า วันนี้ยายจอยผลงาน <laughs> ในเครื่องตา กลับแล้ว ยายจอยก็ฝากกดติดตามยายจอยในเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ยายจอยในเด้อจ้าฝากผลงาน พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีทุกคนจ้า